สวัสดีค่ะ พบกับวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กับคุณครูศิริลักษณ์นามนวลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะคำบางคำที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ เราไม่ทราบเลยว่าเป็นคำมาจากภาษาต่างประเทศนะคะ อย่างเช่นคำว่าสบู่ เราคิดว่าเป็นภาษาไทยเพราะเราคุ้นชินเราใช้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรจริงๆแล้วคำว่าสบู่เนี่ยเป็นภาษาโปรตุเกสนะคะ หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมเราต้องนำคำภาษาจากต่างประเทศมาใช้นะคะ อันแรกเลยเกิดจากความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านนะคะออยู่ชิดติดกันเราก็นำคำของประเทศเพื่อนบ้านมาใช้ อันที่สองเกิดจากความสัมพันธ์ทางการทูต ข้อสามก็คือเกิดจากความสัมพันธ์ทางศาสนา ข้อสี่เกิดจากการติดต่อค้าขาย ห้าเกิดจากความเจริญทางวัฒนธรรมและศาสนาค่ะ คำที่มาจากภาษาต่างประเทศเนี่ยมีมากมายหลายภาษาเหลือเกินที่คนไทยนำมาใช้ แต่วันนี้เราจะ เรียนรู้กัน ห้า ภาษานะคะ ก็คือ หนึ่ง ภาษาบาลี สอง ภาษาสันสกฤต สาม ภาษาจีน สี่ ภาษาอังกฤษ และ ภาษาเขมรค่ะ เรามาดูวิธีการสังเกตลักษณะของคำในภาษาต่างๆกันนะคะ ภาษาแรกคือคำที่มาจากภาษาอังกฤษ คำที่มาจากภาษาอังกฤษนะคะ จะนำมาใช้อยู่สองลักษณะคือ ข้อหนึ่งก็คือการทับศัพท์ การทับศัพท์เป็นการถอดเสียงและตัวอักษรตามรูปคำเดิมของภาษาอังกฤษ การบัญญัติศัพท์ก็คือเป็นการสร้างคำศัพท์ขึ้นใหม่ในภาษาไทยนะคะ มาดูคำภาษาอังกฤษที่เราใช้ทับศัพท์กันนะคะ อันแรกก็คือคำว่าเกมนะคะ คำต่อไปตัวอย่างนะคะ คลินิก กราฟ ฟุตบอล อันนี้เป็นการทับศัพท์เลยนะคะ มาดูตัวอย่างการบัญญัติศัพท์กันนะคะ คำแรก airport บัญญัติศัพท์ว่าสนามบิน telephone บัญญัติศัพท์ว่าโทรศัพท์ science บัญญัติศัพท์ว่าวิทยาศาสตร์ blackboard บัญญัติศัพท์ว่ากระดานดำ มาดูตัวอย่างคำที่มาจากภาษาอังกฤษกันนะคะ คอมพิวเตอร์ เปอร์เซ็นต์ ซีเมนต์ สกี ไอศกรีม ฟุตบอล วิตามิน ไมค์ บอลลูน คอนกรีต วัคซีน ปิกนิก เฮลิคอปเตอร์ ครีม เรดาร์ ฟาร์ม ต่อไปเราจะมาดูคำที่มาจากภาษาจีนกันนะคะ มีข้อสังเกตนะคะว่าลักษณะของคำที่มาจากภาษาจีนก็คืออันแรกเนี่ยนำมาเป็นชื่ออาหารการกินนะคะ เช่นคำว่าก๋วยเตี๋ยว เต้าทึง แป๊ะซะ เฉาก๊วย จับฉ่าย สอง เป็นคำที่เกี่ยวกับสิ่งของเครื่องใช้ที่เรารับมาจากชาวจีน เช่น ตะหลิว ตึก เก้าอี้ เก๋ง ฮวงซุย สาม เป็นคำที่เกี่ยวกับการค้าและการจัดระบบทางการค้า เช่น เจ๋ง หุ้น ห้าง สี่ เป็นคำที่ใช้วรรณยุกต์ ตรี จัตวาเป็นส่วนมาก เช่น ก๋วยจั๊บ คุ้ย เก๋ เก๊ก ก๋ง ตุ๋น ตัวอย่างคำที่มาจากภาษาจีน กงสี ฮ่องเต้ แป๊ะซะ บะหมี่ เกาเหลา พะโล้ เฮงซวย หุ้น ตะหลิว ยี่ห้อ ห้าง บ๊วย จับฉ่าย ก๋วยเตี๋ยว เต้าหู้ เก๊ก คำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต คำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ เกิดจากการเผยแผ่ศาสนา ภาษาบาลีก็คือศาสนาพุทธ ภาษาสันสกฤตก็คือศาสนาพราหมณ์ มาดูตัวอย่างคำกันค่ะ เมตตา บุปผา สัจจา มัจจุราช อิจฉา ทุกข์ อัคคี วิชา อัจฉาสัย นิพพาน สัญชาติ สันฐาน สัมผัส สัมพันธ์ คัมภีร์ อัมพร คำที่มาจากภาษาเขมร ลักษณะคำที่มาจากภาษาเขมร หนึ่ง ยืมมาใช้โดยตรง เช่น กระดาน กระท่อม กะทิ บัง โกรธ ผกา สอง ยืมเอาคำที่แผลงแล้วมาใช้ เช่นคำว่า กังวล บำบัด แผนก สาม ยืมทั้งคำเดิมและคำแผลงมาใช้ อย่างเช่นคำว่าเกิด แผลงเป็นกำเนิด ขลัง แผลงเป็นกำลัง เดิน แผลงเป็นดำเนิน ตรา แผลงเป็นตำรา บวช แผลงเป็นผนวด สี่ ใช้เป็นคำสามัญทั่วไป อย่างเช่นคำว่า ขนุน เจริญ ฉงน ถนอม สงบ ห้า ใช้เป็นคำในวรรณคดี เช่น ขจี ชเวง สลา หก ใช้เป็นคำราชาศัพท์ เช่น ตรัส ทูล บรรทม เสวย ตัวอย่างคำที่มาจากภาษาเขมร กระชับ ละออ ฉบับ ขนง กระบือ สำราญ เฉลย บังเอิญ กระบอง รัญจวน เผอิญ เสวย สกัด เผด็จ ถนน สนอง คุณครูมีเกมสนุกๆให้นักเรียนเล่นกันนะคะ คุณครูจะมีตัวอย่างประโยคให้นักเรียนแล้วให้นักเรียนดูว่าในประโยคนี้จะมีอยู่หนึ่งคำที่เป็นภาษาต่างประเทศ แล้วให้นักเรียนบอกว่าคำนั้นมาจากภาษาอะไร พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ประโยคแรก เราไม่ควรเล่นเกมนานจนเกินไป คำที่มาจากภาษาต่างประเทศคือคำว่าเกม มาจากภาษาอะไรคะ ภาษาอังกฤษเก่งมากค่ะ ประโยคต่อไป หากเธอสูบบุหรี่อีกไม่นานคงได้พบท่านมัจจุราช คำที่มาจากภาษาต่างประเทศคือคำว่า มัจจุราช เป็นภาษาอะไรคะ ภาษาบาลีค่ะ ประโยคต่อไปช่วงสถานการณ์โควิด เราไม่ควรไปห้าง คำไหนเป็นภาษาต่างประเทศคะ ห้าง เป็นภาษาอะไรคะ ภาษาจีนค่ะ ผู้ป่วยโรคโควิดกินสารสกัดจากฟ้าทลายโจร คำไหนเป็นภาษาต่างประเทศคะ สกัดเป็นภาษา ภาษาเขมรค่ะ เอาละจบแล้วนะคะสำหรับคำที่มาจากภาษาต่างประเทศ เมื่อเรียนจบคุณครูก็มีงานมอบหมายให้นักเรียนทำก็คือ งานที่คุณครูจะให้นักเรียนทำก็คือให้นักเรียนนำคำจากภาษาต่างประเทศมาแต่งประโยค อย่างเช่นตัวอย่าง คุณครูกำหนดภาษาอังกฤษ ก็ให้นักเรียนหาคำมาแล้วก็แต่งประโยค นะคะ อย่างเช่น คุณแม่ไปหาหมอที่คลินิก ขีดเส้นใต้คำว่าคลินิกด้วย คลินิกเป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษทั้งหมดมีห้าภาษานะคะ สำหรับวิชาภาษาไทยก็หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ